โอ้งามทีนี้
ซื้อมาที่แรกๆนะอัน
ครับ
5,000กับลูก
ครับ
ลูกกระจ้อยว่าแม่นสิย่างกับลูกนี่แม่นี่
5,000ติดลูก
แม่น ตะกี้มัน
โอ้ สวัสดีครับ
มักน้ำเพิ่นเฮามักตัวนั้น
มาเจอกันกับผมอีกแล้วครับ
เนี่ย
บ่าวสงกรานต์อีสานสะออน วันนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพ่อแม่พี่น้องมาดูฟาร์มแพะอีกฟาร์มหนึ่งครับผม นี่ครับ แพะตัวใหญ่ๆเลยครับอ้วนดีขนาดครับพี่น้อง มาดูกันครับก่อนอื่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะคือเลี้ยงงามแต่แพะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่นอยู่เฮากะให้อาหารมันเนาะมื้อละสองเทื่อสินะ
ครับผมให้อาหารวันละ2 ครั้งเนาะ
จ้าเช้ากับแลง
ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ
แม่นเฮากะมีห้ำกะผสมห้ำแหน่ให้กิน
มีห้ำกับผสมห้ำเนาะให้หัวอาหารบ่ครับนี่
แม่น บ่จ้ะมีแต่ห้ำอย่าง
มีแต่ห้ำอย่างเดียวโอ้นี่ครับพี่น้องเพิ่นมีลงสีน้ำครับ
จ้า
นี่ครับผมเพิ่นให้กินห้ำผสม นี่ครับมีลงสี อาจจะเสียงรบกวนเนาะครับ ขอกราบขออภัย อาจจะเสียงดังบ้าง
อยากกินไหม แม่นอยู่มันลึงอันใดมันก็เสียวนั่นแต่ว่ามันลดต้นทุนหัวอาหารมันก็แพงกว่าเนาะ
แม่น
เขาก็ต้องเอาผสมกับหัวกับห้ำให้มันไป
แต่ว่า
อันนั้นกันอีก
มันสิเป็นน้ำพันธุ์มันคือว่าน่ะมันใหญ่มันน้อย
แล้วไปเยอะกันอีก แม่น
อ้วนดีอีหลีครับพี่น้อง
แบ่หันพันยังกะยาอยู่ที่เฮาเลี้ยง
ครับ
เฮาเลี้ยงสมบูรณ์มันก็ใหญ่คันเฮาเลี้ยงบ่สมบูรณ์พันยังกะจ้อยกะเป็นไป แม่น
ขึ้นอยู่ที่เลี้ยงเนาะ
แม่นอยู่ขึ้นอยู่ที่เฮาเลี้ยง
แล้ว
นี่เด้อ
แบบนี้เลี้ยงยากบ่ครับ แบบ
คันว่ายากก็บ่ยาก
บ่ยากเนาะ
คันเฮาเข้าใจมันน่ะมันก็บ่ยาก
ครับ
แม่นก็คือเฮาต้องใส่ใจแน่เช้าแลงนี่ก็ต้องได้กิน
ครับผม
แม่นแต่คันลางคนนี่ก็ บ่ให้มันกินปล่อยปละละเลยหลายมันก็จ่อยลงจ่อยลงเด้
ตั้งแต่ก็บ่ตามเวลา
แม่นยานี่ก็สำคัญ2 เดือนเฮาก็ต้องฉีดให้
ฉีดยานี่ยาอหย่างแน่บำรุงบ่
ยาพยาธิกับบำรุงแม่น
พยาธิ
ฉีดพยาธิบำรุงแล้วก็ไอ้ เวลาแกบ่สำบายก็ฉีดแก้อักเสบให้เฮาก็เบิ่งพร้อมได้ว่ามื้อหนึงนี่
ครับ
ลางมื้อนี่อยู่ดีๆอาการก็เป็นขึ้นมา
ครับ
ยืนกึ่งจึ้งสิก็เบิ่งว่าแกเป็นหยัง เฮาก็ใส่ยาได้ถูกนะ
อ๋อ โอ้ตัวงามครับพี่น้องเอ้ย แต่ตัวอ้วนๆ นี่ คือให้กินลำเนาะครับนี่ แพะนี่มีลูกแม่นบ่ครับนี่ ตัวใหญ่ขนาดนี้
จ้ามันนั่นมีลูกก็สิอยู่วัง2-3 เดือนนี่ล่ะ
2-3 เดือน
แม่น มีลูกน้อยอันนี้ก็ ค่ะ
นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งครับ ตัวใหญ่
เอามา มีแต่จอยๆได้เอามาเขาก็มาขุนเอา
ครับ ที่แรกเพิ่นเอามากับตัวผอมๆจอยๆ
ใส่ห้ำ อันซื้อมา ตัวละพัน จอยๆน่ะอากาศซื้อมา
อ๋อนี่เหรอครับ
แม่น
อ๋อ
เขาก็เอา
แล้วเขามาขุนเอาเนาะ
แม่นมันอยู่ที่เขาเลี้ยง
ครับ มันอยู่ที่การเลี้ยงเนาะแต่ละฟาร์ม
แม่น
งามครับพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
ปี
แล้วนี่เขาเลี้ยงมานานปานไหนแล้วครับ
อยู่นี่บ่7 ปีบ่ เขาเลี้ยงได้7 ปีบ่
บ่แล้วบ่มันได้11 ปี
บ่11 ปีแม่น
11 ปีก็คือส่งขายไปเรื่อยๆแมันบ่ครับ
จ้า
ขายไปเรื่อย
แสดงว่าเลี้ยงแบ่นี่ก่อนได้พอตู้นั่นต้น
เลี้ยงแบ้หัน อยู่กับพ่อตู้นั่นได้ประมาณปีไปปีกว่าแล้วตอนแรกหันไปซื้อมาเล่นไปซื้อตัวละพันมาเล่น แล้วบัดนี้นะก็เลยฮักบัดเนี่ยฮักแล้วก็ซื้อมาเรื่อยมาเรื่อยหลาย
ตู้เนี่ย
แม่น
<laughs> ที่แรกคือซื้อมาเล่น
ซื้อมาเล่น
มาลองเลี้ยงเนาะครับ
จ้า บัดนี้ซื้อมาแล้วตลาดก็บ่ทันได้กว้างเนาะ10 ปีคืนหลัง
ครับ
ก็เลยอันเอาไปไล่หาตลาดไปเบิดแถวหนองคายไป
หาตลาดเองมันบ่ครับ
แม่นทั่วอาณาจักรไปเลยไปพ้อบัดเนี่ย เขาก็เลยไปซื้อมาที่แรกเพิ่นก็บ่ให้เขาได้ขายได้หยังนำดอก
ครับ
บัดนี้ก็เลยอันเพิ่นก็เลยรับส่งเทื่อละตัวสองตัวนึงเด้สมัยนั้นมันอึดเนาะมันบ่มีผู้เลี้ยง
ครับ
ส่งเทื่อละตัวสองตัวไปบัดนี้ก็เลยอันขยายขึ้นมาเรื่อยๆหมู่ก็อยากเลี้ยงนำสินะเขาก็เลยเป็นการหมุนเวียนไปไปซื้อของหมู่มาเอาของเจ้าของไปนำเป็น4-5ตัวเพิ่มไปเรื่อยๆบัดนี้ก็เลยกลายเป็น
ครับผม ครับ อ๋อ คือแบบเป็นจับกลุ่มเกษตรนำกันจังซี่
จ้าแม่นก็เลย
คือ
ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา
ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา
จ้า
คือไปรับซื้อเองได้เนาะครับ
แม่น
นี่เด้อครับเพิ่นไปรับซื้อเองเด้อครับพี่น้อง
แม่นเขาก็กลายเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อมาหมุนไปให้ลูกกลุ่มแน่อันนี้ดีอันนี้บ่ดีเขาก็จากการเรียน
ครับ ครับ
แม่นยาตัวนี้ดีตัวนี้บ่ดี
เฮากับประสบการณ์เนาะ
แม่นประสบการณ์
แชร์ประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็เก่งไปเองไปในตัวเนาะครับ
จ้ะ แม่น
โอ้งามแท้เด้
<laughs> ซื้อมาที่แรกๆนะอัน
ครับ
5,000กับลูก
ครับ
ลูกก็จ้อยว่าแม่นสิย่างกะล้มนี่แม่นี่
5,000ติดลูก
แม่น
โอ
ตะกี้มันน่ะแบบ
้ ตัวใหญ่สวยงาม แล้วช่วงนี้ราคาเป็นจังไดครับ ราคา
เดี๋ยวนี้เดือนว่าหันขึ้น150
เดือนเมื่อกี้150เนาะ
เดือนต่อมาก็มาลง140
โอ้ถือว่าได้ราคาดีครับ
แต่แม่นเราบัดนี้ก็เลยอยู่135อยู่
จับ
ตลาดโควิดนั่นล่ะเอาง่ายๆว่า
เป็นเพราะโควิดเนาะ
จ้าแม่นมันก็เลยขึ้นลงปวนปั่นกันอยู่ ราคาบ่คงที่ช่วงนี้น่ะ แต่ว่าคันแม่นอย่างต่ำก็บ่เกิน120
คือจับนี่จับไอ้รุ่นจักกิโลขึ้นไปครับผม จัก
ตั้งแต่8 โล
8 กิโลถึง
ถึง33 โล
33 กิโลเนาะครับ
จ้า จ้า
140แม่นบ่ครับช่วงนี้
จ้า
ถือว่าราคาดีครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายครับ ออกมาหาเล็มกิน ผักกระถินกินหญ้า เขาใส่พ่อพันธุ์ตัวเดียวเนาะครับ
จ้าแม่น
นี่ครับตัวพ่อพันธุ์เพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับพ่อพันธุ์ ตัวสวยงามเลยครับใหญ่ นี่คือลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีเป็นบ่ครับใหญ่บ่
ถามว่าเป็นพ่อพันธุ์เต็มร้อยบ่หันก็คือว่าบ่เต็มร้อยที่จริง
บ่เต็มร้อยเนาะ
แม่นเขาต้องเอาขาวคอแดงมาผสม
ขาวคอแดง
แต่ว่าอยู่นี่มันทำเขาบ่ได้เลือกแบบนั้นเขาเลือกขาแข็งมันโอเคแล้ว
อันนี้ ครับครับขาใหญ่
บ่ได้เลือกสี
ครับ
ง่ายๆเพราะว่า ในใจเขาหันพันธุ์หยังก็ได้ที่เขาเลี้ยงให้ใส่ใจมันน่ะมันอ้วนเบิดสินะ
ครับครับ
เขาก็เลยบ่ค่อยเน้นปานใดพอแต่ว่าเบิ่งแล้วมัน
ตัวนี้พันธุ์หยังไงครับนี่พันธุ์หยัง
อันนี้มันเป็นแองโกผสม
แองโกผสมเนาะ
จ้า
ผสมบอเนาะ
จ้า
ครับ ตัวใหญ่งามครับพี่น้อง นี่แหละครับพื้นที่เลี้ยง ของเพิ่นมีอีกฟาร์มหนึ่งครับทางนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู
คอกเขาสิแบ่งเป็นอีกสองคอก
อยู่
คอกพักแบ้แล้วก็คอกที่เขาอันนั้นแล้ว
อ๋อ
มันสิมีหม่องพักแบ้คันเอามาปุ๊บเขาต้องไปพักไว้ก่อน
มี คอกที่เขาไปซื้อมาเขาต้องไปพักไว้ก่อนเนาะจะบ่ให้มาอยู่น้ำกัน
แม่น จ้ะ
ครับ
เขาฉีดยาอิหยังเรียบร้อยถือว่าโอเคสิเขาก็ค่อยย้ายลงมาใส่หมู่มัน
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็สิมันค่อยเบิ่งง่ายดูแลง่าย
คือป้องกันโรคไปในตัวด้วยนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
มาดูคอกที่สองเพิ่นครับ นี่ <laughs> นี่คือคอกที่สอง
นี่เขาเอิ้นพันธุ์บ่
บ่อเนาะครับ
สีเลือดประมาณ70บ่
เลือด70อ๋อสูงใหญ่ นี่คือที่หลับที่นอนเขาครับ ง่ายๆเนาะครับ อยู่ในสวนยาง
แม่น
อากาศเย็นสบาย
เริ่มต้นที่ทุน 30,000
เริ่มต้นที่ทุน 30,000 ครับ เลี้ยงแพะ ขยาย
แล้วก็ตีฟาดเอาไปเลย บ่ต้องเฮ็ด
ขยายมาเรื่อยๆ
แม่น
ขออนุญาตขึ้นไปดูทั้งข้างบนครับ นี่ครับ ที่ใส่อาหารเขา นี่คือคอก คอกสำหรับขังไว้แต่คลอดครับผม ไว้คลอดครับ ง่ายๆดีครับผม นี่ก็มีหลุมบ้าง เอ้า ลงทางนี้ก็ได้บัด
ตะกี้มันเป็นคอกมาเด้
โอ้ นี่ครับ วิถีชาวบ้านเกษตร เลี้ยงแพะ ช่วงนี้เขาเจอปัญหาหยังเนี่ยครับ การเลี้ยง
การเลี้ยงคืออาหาร อาหารมัน
อาหารยามแล้งนี่หายากเนาะครับ
หายาก แต่ว่าเขาก็ต้องได้ให้กินมื้อละเที่ยว บ่ให้ขาดได้กันทีน่ะ
ครับ เฮาปลูกหญ้าเองบ่ครับ
จ้า เริ่มปลูก
ปลูกหญ้าอีหยังเนี่ยให้มันกินครับ
ไอ้ปลูกลูซี่แล้วกัน
ลูซี่ แพงโกล่า
จ้า
โอ้
แล้วก็หญ้าธรรมดาเฮาตามไฮ่นา
เอาแต่ต้น
ครับ
มันเก่า
นี่คือคอกที่สองเพิ่น คอกที่สามคอกนั่นบ่ครับ คอกที่มาแยกมันบ่ครับ
อันนี้คือขุน แล้วก็สิมีขุนอีกอยู่พุ้น แล้วก็คอกกักอีก
สำหรับขุน อีกคอกหนึ่งอยู่ทางนู้นครับ
อยู่นาพุ้น
อ๋อ อยู่นา
<laughs>
สามคอกครับผม
สามคอก
นี่ขุนไว้สำหรับส่งตลาดเนาะครับ
แม่น อันนี้คือสำหรับส่ง
แล้วที่นี่สมมุติว่าถ้ามีคนอยากสนใจอยากขายแพะหรือรับซื้อแพะมาเลี้ยงนี่ เฮาติดต่อได้จั่งใดครับ
จ้า เฮาก็มาเลยบ้านคู บ่ซั้นก็เบอร์โทรไป
บ้านคูเนาะครับ
จ้า บ้านคู อำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือเนาะ จังหวัดอุดรธานีครับผม
จ้า
ให้ลองขอเบอร์โทรหนะครับผม
098
098
097
097
9259
9259
จ้า ตู้น้อย
ตู้น้อยบ้านคูเนาะครับ
จ้ะ จ้า
ฮะ
คู
แล้วยาแพงโกล่านี่เขา ซื้อบ่ครับยาแห้งข้างนู้น
จ้าแม่นเขาสิซื้อเป็น
ดูครับ
อัดมา อัดเป็นก้อนมาแล้วเขาก็มาใส่น้ำเขาขาดคืนเขาต้องเอาใส่ไว้ให้เด้
นี่ครับ ซื้อมา
อันนี้เขาก็สิเฮ็ดเป็นห้างไว้แบบนี้
ครับผม
แม่นแล้วมันสิดึงกิน
แพงโกล่าครับ
แม่น
แพงโกล่าอัดแห้ง
ก้อนละ100เนี่ยได้ห้างหนึ่ง
ก้อนอ๋อก้อนละ100
จ้า
ได้หนึ่งล้างนี่ครับ
แม่นเขาก็มันก็กินดีเด้ ก็ดีก็มันบ่มีหยังแบ่มันกินแล้วมันก็นั่นเนาะ
ครับ
มันก็สิดึงกินบริหารของมันไปตื้มกันไป
นี่ครับพี่น้องดูไว้เป็นเพื่อเป็นแนวทางครับ แนวทางการเลี้ยงแพะ
แม่นขี้หันเขาก็ขายเด้
ขี่ก็ขายเหมือนกันเนาะ
แม่น กระสอบละ35 บาท
กระสอบละ35 บาทไปใส่ปุ๋ยใส่หน้า
จ้ะ
งามครับ
เพิ่นมาสั่งไว้เท่าละเป็น100สอบเฮาหาบ่มีเวลา
สั่งทีละเป็น100สอบพี่น้องเอ้ยฟังเอา
เฮาก็เอิ้นน้ำลูกกลุ่มมาแน่มารวมกันจังซี่
ครับ
ซุ้มแม่ปูดแม่หยังเฮาก็รับซื้อ
ถ้าสมมุติว่าแม่นี่ขายประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
คันแม่
นี่ครับเดินไปนี่ มีลูกไป
มันสิอยู่อัน6-7 พันนี่แหละ
6-7 พัน
แต่ว่าแม่นี่อาจจะอยู่ที่8,000
อ๋อ8,000ครับพี่น้องตัวนี้ มาดูน้ำเพลินเด้อพี่น้องเอ้ย แพะเพิ่นงามๆครับ
แม่นอันนี้ อีนี่อยู่นำเฮาได้5 ปีออกลูกแค่ละโตแต่ว่าแกขาเปะก็
5 ปี อ๋อ
ความหมายอยากให้ฟังว่า ถึงมันพิการเฮาก็ได้ลูกคือเก่าสินะ
ครับอ๋อถึงจะพิการเฮาก็ยังเลี้ยงให้เขามีลูกให้เฮาได้
แม่น แม่น
ถึงจะครั้งละตัวก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้าเฮาก็ลางคนว่าสิว่ามันพิการเราบ่อยากอันนั้น
เก็บไว้หยังติ
แม่นที่จริงมันก็ได้ลูกคือเก่า
ครับ
จ้า
นี่ครับขาเป๊ะพิการ
คันใดนี่มันขึ้นอยู่บ่นี่
มันนั่นมันมีคอกมาแล้วบัดนี้กินมั่งคอกมันลง มันก็เลยบ่ทันได้เอาลงเบิด
ว่ามันขึ้นนี่ลงนี่อยู่โอ้ย
<laughs> อยาก แต่ว่ากระโดดลงอยู่คือเก่าแล้ว
เด็กหน่อยน่ารักน่ารักครับพี่น้อง
แต่สะอ่อนเนาะ คนละสะอ่อน หน้าเขาจะ บ่หลายมีแค่โต แปดโต ลูกว่าเลี้ยงลองเบิ่งก็ได้เลี้ยงลองเบิ่ง มันก็แนวมันหมุนไปเนาะ มันออกลูกเร็ว บ้านเฮาสิได้
อันนี้แพงโกลาซื้อบ่
จ้ะ แม่น
ขายจังได๋
เพิ่นนั่นขายเป็นก้อนละ 100 มาได้ก็ได้
ก้อนละ 100
ก้อนละ 100
แม่น ก้อนละ 100 ตะกี้ได้ล้นห้าง บัดนี้ได้ขายดีก็เลยลดปริมาณ <laughs> ปานผงชูรสเอาโลด
ก้อนละ 100 บัดนี้มันกินได้โดนบ่ แพงโกลาครับ
สองมื้อ
สองมื้อต่อก้อน
แม่น สองมื้อต่อก้อน เฮาอั่นให้มันกิน คันมื้อมันบ่ได้กินก็มื้อละก้อนเด้ อยู่ที่ว่ามันอิ่มบ่อิ่มพร้อมเด้
แล้วแต่เนาะ บางทีบ่อิ่มมันก็ต้องให้เขากินอีก
จ้า
ไปรับมาจังใดเอ่ย
อันนี้เอามาแต่หนองบัว
แต่หนองบัวเนาะ
มาส่งหรือว่า
เฮาไปเอา
ไปเอาหนองบัว
จ้า เพิ่นก็มีเลี้ยงคือกัน แล้วมื้อนี้เฮาก็ไปขอแบ่งเพิ่นซี้นะ ก็ขาย
ก้อนละ 100
แม่น มันมีโปรตีนสูงไง แพงโกลา
เอาครับ คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับ หรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษาวิธีการเลี้ยงแพะ วิธีการเลี้ยงดู ก็เชิญมาศึกษาได้ครับ ที่บ้าน
ดงบ้านคูครับผม ตำบลหยังครับผม
โนนทองค่ะ
ตำบลโนนทอง
อำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม
จ้า
คลิปนี้บ่าวสงกรานต์ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
จ้า